ตอนนี้อยู่ในเกม Out of Sight Pick up the teddy กดคลิกซ้ายหยิบ teddy ขึ้นมา
You can be our eyes, and I'll get us out.
คุณสามารถเป็นตาให้ฉันได้
I'll have to place you down.
ฉันจะวางนายลงตรงนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แต่ก็จะพยายามอ่านให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันพูดว่าอะไรบ้าง คือมั่ว โอเค grab แปลว่าส่งของนะครับ <laughs> ไม่ใช่ grab object แปลว่าดึงวัตถุ hold แปลว่าค้างไว้ เมื่อ teddy อะไรสักอย่าง ดึงมา teddy มา come on let's go บัมบัมย่อตัวลง
I haven't seen anything for such a long time.
crunch ฉันไม่เห็นที่แบบนี้มานานแล้ว มัวนะมัว
How can you see for me, Teddy?
นายเห็นแบบอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเท็ดดี้ อ่า ประมาณนี้
Are you a miracle?
นายใช่คนอเมริกาไหม ไม่ใช่แน่นอน สมจริงจัดเหมือนไปเล่นจริงเลยทุกคน เท็ดดี้ก็อยู่ตรงนี้ซะ โอเค แล้วเราทำอะไรล่ะ ครามปีน ปีน กด space bar โอเค แล้วไงต่อ ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่หยิบเท็ดดี้ ฮัลโหล อายุเหีย อ๋อ นี่ห้องเรานี่ว่า แต่เราอ้อมออกมา อันนี้ตู้น่าจะหลบแบบเอาลาสหรือเปล่า ไม่น่าจะมีผีนะ
Was it always this dark in here?
ทำไมตรงนี้มันมืดตลอดเลย ไม่รู้ถูกป่ะนะ
Can you see a good place for you to sit?
นายเห็นสถานที่ที่นายนั่งแล้วมันจะดีไหม อ่า ประมาณนี้ แล้วไงต่อ มันต้องทำอะไรที่อยู่ในมุมสายตาเนี่ยแหละ เช่นกระโดดลงไป และพัง
I can push it down.
ฉันสามารถดันมันได้นะ Put object โดยการกดคลิกซ้ายค้างไว้ โอเค ดัน แล้วมันจะเสียงดังไหมหนู
That was a bit loud.
มันดังไปหน่อย มึงรู้ตัวเหรอ Come on
I need my hand.
ฉันต้องการมือของฉัน ฉันต้องการมือของฉัน ทำอะไรอ่ะ ก็ดึงไง เท็ดดี้ต้องกลับไปนั่งก่อน เออ เฮ้ยเฮ้ยอีหนู ล่วงเลยทีนี้ อ่า ได้มือละ ไป เออ ไม่รู้เรื่องเลย ไปครับ เข้าช่องแคบมาละกายแล้ว ลงไปเบาๆนะ เออ
We're not allowed out here.
พวกเราไม่ได้อยู่แค่กันสองคนหรือเปล่า เอ้ย เสียงใครอะ
Do you hear that?
นายได้ยินนั่นไหม ย่องหน่อยย่องหน่อย อุ้ยแก่ไอสัตว์ ตกใจทุกคน อะไรตุบตุบอะไร เฮ้ย ที่แอบมีไหมวะ อย่าไหนแก่
I hope she doesn't find
ฉันหวังว่าเขาจะไม่เจอพวกเรา โอเค โอ้ใกล้มาก แค่นี้เองอะ แล้วไงต่อ
I can lift you up.
เอาเท็ดดี้ขึ้นไป อ๋อ ให้เท็ดดี้ดู ดูอะไรอะ ดูเหรอ อ๋อ วางได้ โอเค ดันอีกแล้ว เออ ปิดซะอีแก่อย่ามา ไป ไปกันต่อ ปึ๊บ อ่ะ ดันลง เบาๆนะอีหนู อีจับ
What? Is that you, Clayton?
ไม่ใช่กู กูไม่ใช่ กู ไม่ใช่
We have to be quiet, Teddy.
แอบไว้ ถ้าคุณทำเสียงดังมากเกินไป เขาจะได้ยินพวกคุณ อย่ามาทำแบบนั้น เดี๋ยวอย่างรัก เดี๋ยวอย่างนี้ ฉันจะกดขึ้นมาแค่จะรับไว้ไม่ไหว ถูกเปล่าวะ มาลงมาเท็ดดี้ และก็และเพื่อใจ เอา เอาอีกแกเคสนี่อีกแล้ว เอาอีกแล้วนะ แทนที่จะขึ้นไปก่อนแล้วมารับเท็ดดี้ โอ้ ฉันสะกดขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ มันทำให้เพ้อตลอด แล้ววางเท็ดดี้ไว้อย่างนี้ ใครจะไปหยิบได้ไง ไปกัน นะ ตัวก็ ตัวก็บาง อย่าเปิดประตูมาจ้าเอ๋นะ ต่อยนะ อ๋อ สถานที่มืดๆอย่างนี้แล้ว เอาจัดแคปจัด เฮ้ย อืม ไม่นั่นไง นั่นไงเขา เทดดี้ อย่านะอย่านะ
Soon, soon, soon.
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ เดี๋ยวไปจ้ำบะข้างหน้ากันทำยังไงเนี่ยทีนี้ อย่านะอย่านะพี่ไม่ชอบที่แคบ เดี๋ยวน้องเจอพี่
How do we get to the other room?
ทำยังไงเราถึงจะได้ห้องใหม่ หรือเปล่าวะ ไปอีหนู เออปีนขึ้นไป แล้วมาเก็บพี่เท็ดดี้เหมือนเดิม และอันนี้ต้องทำยังไง ทำทางไปก่อนใช่ไหมเดี๋ยวไม่หยิบเท็ดดี้แล้วมึงไม่มีมืออีก ไปอีหนูเบาๆอีอีหนูอีจัดเบาๆเบาๆเบาๆเอามึงเดินติดทำไมเนี่ยอ้าว อ้าว ชิบหายละงามไส้อ๋อย่อสิ มาอีหนู มานี่ มารับกู เอามา มารับเท็ดดี้ไปนะเท็ดดี้จะเปลี่ยนมุมมองชอบทำให้ตกใจอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว จอกแจ๊กจอกแจ๊ก โอ้โหห้องข้างหน้าโล่งงี้หนีไม่ทันนะเว้ย เอาแล้วไง โอ้โหหนูก็เยอะซะด้วย ไปละวะไม่กลัวเราเดินไปเลยไม่ต้องย่อละ มันไม่มีแล้วต้องกลัว
What is this place?
นี่มันคือสถานที่อะไรกันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นห้องใต้หลังคาหรือเปล่า
The window! Can we get out there?
หน้าต่าง พวกเราจะได้ออกไป ไปเลยไอ้หนูอีสัตว์ เฮ้ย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 อีแก่
No!
เฮ้ย ไม่ โซเฟีย เคตัน โซเฟียออกจากห้อง เอาเธอกลับมา ตอนนี้ ได้ เดี๋ยวผมจะเอาเธอกลับมา
Ritual.
ไม่ไปแล้ว Thank you for playing. The adventure continue in the full game.
Are you okay, Teddy?
จบแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคครับก็ จบไปแล้วนะครับกับเกม Out of Sight Demo สำหรับวันนี้ Exit ต่อ อ่ะ ยังไม่ออกอีก อีหมีนรก อ๋อ ไม่ใช่ อีแก่ อีแก่ ไม่ใช่อีหมี Quiet Game แปลว่าเกมที่เงียบ ทุย ออกเกมเว้ย